อายุหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้ ว่าน่าจะ เขาสี่ปีครับน่าสามปีกลัวบ่ขาด
โอ้
ครับ สามปีกลัว
ในในอนาคตนี่ผมว่าบ่แน่นะหัวแคะ
ครับผม ถ้ามันมีหลายมีการ ประกวดก็ต้องมีการพัฒนา
อ่าแม่น
ครับมีพัฒนาแข่งกันเหมือนควายแคระครับแต่ก่อนกับบ่มีการประกวดเพราะมีการประกวดก็มีราคา
อ่าอันนี้
มาหน่อย
นอกจาก
จะมี
ควายแคะนะงัวแคะก็มีนะครับอยู่นี่ เออ
<laughs> อะไรที่เป็นแค่แค่เอาหมด มาลูกไป
อ่านี่ครับนี่โอ้งาม งัวแคะตัวนี้งาม
ตอนนี้เฮ็ดน้ำเชื่อไปแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับเพื่อพี่น้องที่ มีมีงัวแคะ
อืมอยากได้ไปปรับ
อ่าจะได้ไปปรับนะครับ เอาลงมา
ได้เป็นขี่จังไหนก่อน
อ่านะครับอันนี้ก็เป็น งัวแคะนะครับ งัวแคะ ตัวผู้นะครับ ตัวนี้มีมีชื่อบ้างไหนพี่
ไอ้หนองมนครับ
น้องมน
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ชื่อหนองมน
เป็นเป็นควายส้นเนาะ
เป็นงัวส้นแคะ
เออเป็นงัวส้น
ครับผม
อ่า
เพราะว่าเห็นเขาสวยน่ารักนะครับโหนกเงือกตรงดี
อ่าแม่นแม่นครับ อืม
ลำโตยาวดีครับ ถ่ายเถย
ตัวนี้มีน้ำเชื่ออยู่ไหมครับเนี่ย
ครับมีน้ำเชื่อครับตัวนี้
โอ้นะ
ตัวนี้มีน้ำเชื่อ
น้ำเชื่อขายขายเลยครับเนี่ย
ก็ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดขายครับ
แต่ว่ารีดได้ซื้อป่ะ
ครับรีดไว้แล้วแต่ว่าก็มียอดจองแหละครับแต่ว่ายังไม่ทันได้
อืม ครับ
เปิดเพราะว่ากำลังทดลองครับ ทดลองน้ำเชื่อความแข็งแรง
โอ้แต่ว่าทรงมันได้เนาะ
ครับผม
เออท้ายหลัง ขาบ่เสียรูปเสียยังเลย
ครับ
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ถ้าใครมี งัว สามารถเอาไป พัฒนาได้ครับพัฒนา
ยังผสมเลยสิบ่ได้กล กลหลุมอะไร
อันนี้ก็ขึ้นเองนะครับนี่
ตัวนี้บ่
ครับขึ้นได้
อืม
ทับแล้วครับตัวนั้น ถ้าขนาดนี้ทับได้เลยครับ
ตัวนี้ นี่ผสมแล้ว
ครับผม
เออตัวนี้มันเป็นงัว
ตัวนี้แหละครับทับ
งัว เป็นทรงงัวล้านนะตัวนี้เออแต่ว่างามนี่
ครับผม ว่าไทยขี่เห่าบานเห่าอ่ะ
อ่า งัวไทย
ครับแล้วเขาสวยมีสีเป็นสีด่าง
กำลังตะหักเนาะ
ครับผม
อายุหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้ ว่าน่าจะ เขาสี่ปีครับน่าสามปีกลัวบ่ขาด
โอ้
ครับ สามปีกว่า พอเบิ้งเขาเบิ้งนี่แหละ
เขามี เอาไปประกวดบ้าง
งัว
งัวแคะ
เนี่ยพระท่านเห็นนะครับแต่เอาไปโชว์มีมีอยู่เคยเห็นอยู่เอาไปโชว์แต่ยังไม่มีประกวดแต่ควายแคระนี่มีประกวด
ในในอนาคตนี่ผมว่าบ่แน่นะงัวแคระ
ครับผม ถ้ามันมีหลายมีการ ประกวดก็ต้องมีการพัฒนา
เออแม่น
ครับมีพัฒนาแข่งกันเหมือนควายแคระครับแต่ก่อนกับบ่มีการประกวดเพราะมีการประกวดก็มีราคา
เดี๋ยวให้คนมีตังค์เพิ่นปลุกกระแสจังหน่อย
ใช่ครับ
อ่าคนคนมีตังค์เล่นจังหน่อยเนี่ยมันก็แพงนี่
ใช่ใช่ใช่
อ่าครับนี่ก็ พามาเบิ่ง
ของแปลกของแปลก
วัวแคระนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้ทรงดีสวย
โอ้เบาๆไปเลย ติดไปอย่างเดียวเลย
อ่า อ่าโอเคครับเก่งครับ
ครับผมครับผม
โอ้ถ่าย
ไป จะไปอย่างเดียวเลยเดี๋ยว มา คอกคอก
เขาเองบ่
มานี่มา มานี่ก่อนมานี่ก่อน มาเร็วเข้าคอกลูก ไป ไปเข้าไป เข้าคอกก่อน ไปลูกไป